มาเล่นเกมกระดานพิศวงกัน
มาเล่นเกมกระดานพิศวงกัน ฮึ
แย่แล้วครับคุณผู้ชม ตากล้องของเราโดนนกยักษ์ขี้ใส่หัว
อะไรวะเนี่ย
โอ้ ลืมบอกเรื่องนี้ไปเลย ถ้าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเกม มันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงด้วย อะไรครับนั่น ยอดตำรวจของเราถูกสาปกลายเป็นวัวไปแล้ว
อะไรอีกวะเนี่ย
ก็คุณน้าโดนคำสาปน่ะเลยกลายเป็นวัว
สภาพนี้เธอเรียกฉันว่าวัวอย่างนั้นเหรอ
รอบนี้ถูกสาปกลายเป็นแมวครับ
หน่อยแน่ มาลองอีกที
โอ้โห อันนี้ขอถ่ายรูปเก็บไว้เลย แต่ว่าตอนนี้เหลือเจ็ดชีวิตแล้วนะครับ
จะต้องใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆขับไป แม่แม่เครื่องแรงจังเลยนะ
ก็นี่มันเรือดำน้ำฟอร์มูล่าวัน เครื่องมันก็แรงแบบนี้แหละ
แล้วทำไมฉันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
ก็นี่มันโดนัทวิเศษ กินหนึ่งชิ้นจะเพิ่มน้ำหนักตัว ยี่สิบ กิโล แต่ว่าดีใจด้วย คุณน้าผ่านด่านนี้ไม่ต้องกลับไปเล่นเรือดำน้ำ
แม่แม่แต่ละช่องของเธอนี่ทำฉันขนลุกไปหมดเลยนะเนี่ย
เมนูแรก ผัดเผ็ดพริกนรก
นี่มัน รสชาติแบบนี้
คุณป้าถามว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก
เยี่ยม มาต่อที่จานที่สองกันเลย เมนูนี้ชื่อว่า ผัดเผ็ดลงนรก เป็นไงครับ จานนี้
อืม เข้มข้นถึงใจ
สุดยอดไปเลย มาที่จานสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เยี่ยมไปเลย เหยื่อครั้งนี้เป็นผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ พอดีว่าเบอร์มือถือของคุณน่ะ ถูกรางวัลพิเศษของบริษัทเรา
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับ เพียงแต่ว่าคุณผู้หญิงจะต้อง ต้องอะไร นี่มึงกล้าโทรมาหาเมียกูเลยอย่างนั้นเหรอ
สุดยอดไปเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย ด่านนี้คุณน้าจะต้องเดินเอาดาบเข้าไปฟันแอปเปิลนั่นให้ได้
ด่านนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าจะต้องปิดตาฟัน แล้วด้านข้างแอปเปิลก็จะมีรังผึ้งมหาโหดด้วย
ชักเริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มปิดตาได้ครับผม
แค่ต้องทำจิตใจให้ว่าง มีแอปเปิลอยู่ตรงหน้าเรา มีสมาธิ เราเห็นภาพชัดเจน ตรงนี้แหละ เมื่อไหร่เกมบ้านี่จะจบสักที